สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สอง มกราคมนะคะ คุณได้ไพ่สามดาบนะคะ ที่กลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็นราชินีถือถ้วยนะคะ วันนี้นะคะแฟนคุณนะคะจะกลับมานะคะ ให้ความสนใจ ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความรักกับคุณนะคะ ถ้าคุณเคยมีปัญหาทะเลาะกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อะไรนะ วันนี้นะเขาจะเป็นฝ่ายง้อคุณแล้วก็จะยอมทำตามคุณทุกอย่างเลยนะคะมีพลังงาน make the effort นะคะ ก็เป็นฝ่ายเขานั่นแหละที่จะเสียสละนะคะทำอะไรเพื่อคนรักซึ่งก็คือคุณนะคะ แล้วก็มีพลังงาน peaceful restoration นะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะใจอ่อนนะ แล้วก็ยอมนะคะที่จะไกล่เกลี่ยกับเขายอมที่จะคืนดีกันนะคะ มันก็จะสามารถลงเอยกันได้ด้วยดีนะคะ อยากให้รับพลังงานบวกตรงนี้ไว้เลยนะคะ